สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพามาดูจิ้งหรีดอายุได้สองสัปดาห์ หรือสิบสี่วันนั่นเองครับผม ช่วงนี้น้องเขากำลังกินเก่งเลยนะครับ เอาหญ้ามาให้กินนี่กินหมดเกลี้ยงเลยครับ สังเกตดูน้องกำลังลุมกิน ดูดิครับ โตไวมาก แค่สิบสี่วันเอง มาดูกันนะครับ มันก็จะหนาๆหน่อย เพราะมันเป็นฤดูใส่เบ็ด ผมเลยใส่หนาไปนิดนึง ที่เหลือก็ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ